สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 26 ของเทศกาลธรรมดา เราคงเดินในเส้นทางของพระวาจาของพระเจ้า ในพระวรสารของนบุญลูกาต่อไป อาทิตย์นี้พระเยซูเจ้าทรงเล่าเรื่องเป็นอุปมา การเล่าเรื่องอุปมาในสมัยก่อนสมัยของพระเยซูเจ้า จะเป็นการกระทำของอาจารย์โดยทั่วไป เพื่อจะได้ทำให้ผู้ฟังสนใจฟังเข้าใจง่าย และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ ฉะนั้นการเล่าเรื่องจึงเป็นการเล่าเรื่องค่อนข้างจะ แบบสุดโต่ง เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจน ถ้าจะพูดในภาษาของยุคนี้เราก็จะสามารถใช้คำว่า dramatize ก็คือพยายามทำให้เกิดมีภาพลักษณ์ ที่มีความ ขัดแย้งชัดเจนระหว่างเหตุการณ์หรือว่าบุคคล เพื่อจะได้เห็นได้เป็นรูปธรรม พระเยซูเจ้าทรงเล่าเรื่องของเศรษฐีกับคนยากจน เป็นเรื่องซึ่งพระองค์ทรง อยากจะสื่อ ความจริงบางอย่างให้แก่เรา ฉะนั้นพระองค์จึงพยายามที่จะใส่ รายละเอียดเพื่อเราจะได้สามารถติดตามและสามารถดึงคำสอนออกจากเรื่องที่พระองค์ทรงเล่า เริ่มต้นพระองค์ทรงเล่าเรื่องเกี่ยวกับ เศรษฐีคนหนึ่ง ซึ่งมีพร้อมหมดทุกอย่าง ในขณะที่ ข้างหน้าบ้านของเขานั้นก็มีคนยากจนคนหนึ่งซึ่งขาดหมดทุกอย่าง เนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผล นอนอยู่ที่นั่น สิ่งที่เขาสามารถได้กินก็คือสิ่งที่ตกจากโต๊ะของเศรษฐีที่มีงานเลี้ยงทุกวัน สนุกสนาน การเลี้ยงของคนสมัยก่อนนั่นน่ะ เนื่องจากว่าเป็นการใช้มือเพื่อ รับประทานอาหาร ฉะนั้นบางครั้งเพื่อจะเช็ดมือ จากอาหารชิ้นหนึ่งไปอาหารอีกแบบหนึ่งเขามักจะใช้เศษขนมปังเช็ดมือ แล้วก็โยนลงจากโต๊ะและนั่นก็คือสิ่งที่ พระเยซูเจ้าทรงบอกว่า คนยากจนได้กินเพื่อประทังชีวิต พระองค์ได้ทรงแยกประเด็นออกมาสองอย่าง สองภาคที่ชัดเจนภาคที่หนึ่ง ในช่วงเวลาที่สองคนยังมีชีวิตอยู่เศรษฐี และคนยากจน เศรษฐี มีชีวิตอยู่ในความสุขสนุกสนาน ในขณะที่คนยากจน อยู่อย่างแร้นแค้น เต็มไปด้วยความยากลำบากขัดสนหิวโหย มันเป็นสภาพที่พระเยซูเจ้าต้องการจะเน้นให้เห็นว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์ตั้งแต่แรก พระเจ้าทรงประสงค์ตั้งแต่แรกก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในโลกนี้ มีไว้เพื่อแบ่งกันใช้ แบ่งกันกินแบ่งกันดื่มแบ่งกัน สนุกสนาน ฉะนั้นถ้าใครมีมากก็พึงจะมอบ แบ่งให้แก่คนอื่นในขณะที่คนที่ยังขัดสนอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิต อย่างมีศักดิ์ศรีและมีเกียรติด้วยเหมือนกัน กระนั้นก็ดีพระเยซูเจ้าทรงเน้นให้เห็นเลยว่าเศรษฐีคนนี้วันหนึ่งวันหนึ่งนั้นเขามีแค่ คำบรรยายอยู่3อย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือ การเลี้ยงกินดื่ม ทำราวกับว่า ตัวเขาคนเดียวในโลกนี้ไม่มีใครอื่นแล้วเขาสนุกสนานกับชีวิตของเขา แบบไม่คำนึงถึงใครทั้งนั้น อย่างที่สองที่พระเยซูเจ้าทรงเน้นก็คือ เขาแต่งตัวหรูหราด้วยเสื้อผ้าราคาแพง และอย่างที่สามก็คือ ท่าทีที่ไม่ให้ความสนใจแก่ลาซารัสซึ่งนอนอยู่หน้าประตู ไม่ได้มีเยื่อใยไมตรีอย่างอื่นนอกจากเศษอาหารที่ โยนลงไป หลังจากที่ สองบุคคลนี้จบสิ้นลงในชีวิต พระเยซูเจ้าทรงเล่าถึงภาคที่สองนั่นก็คือ ภาคที่ คนยากจนมีความสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในอ้อมอกของอับราฮัม ในขณะที่เศรษฐี กลับ ตกระกำลำบากและอยู่ในขุมของความทุกข์ทรมาน นี่ก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้น เวลาที่ ความตายมาถึง ความผิดของเศรษฐี เวลาที่เขาต้องตกทุกข์ทรมานนั้น มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่เขา ทำร้ายใครเบียดเบียนใคร แต่มันอยู่แค่ความ เย็นเฉย ความเฉยเมยต่อหน้าความทุกข์ยากของใครบางคน ส่วน บุคคลที่ อยู่กับเขานั้นเป็นบุคคลหนึ่งซึ่ง เป็นคนเดียวเท่านั้น ในคำอุปมาของพระเยซูเจ้าที่พระองค์ใส่ชื่อให้ เขาคนนั้นคนยากจนคนนั้นชื่อลาซารัส ลาซารัสภาษาของชาวยิวสมัยนั้น แปลว่าพระเจ้าทรงช่วย เหมือนกับทรงต้องการจะบอกโดยนัยยะว่าบุคคลที่ขัดสนก็คือบุคคลที่พระเจ้าทรงให้ความสนใจ ช่วยเหลือ ตอบรับคำร้องขอ และสามารถที่จะพึ่งพาพระองค์ได้ในทุกเรื่อง ฉะนั้น พระเยซูเจ้าจึงทรงทำให้เห็นเลยว่า ในขณะที่ลาซารัส มีชื่อ เศรษฐีกลับไม่มีชื่ออะไรเพราะชีวิตของเขานั้นไม่มีอะไรที่น่าจะเป็นชื่อให้ได้เลยเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเขาก็คิดถึงแต่ตัวเองสนุกสนานกับตัวเอง ลืมทุกคนที่อยู่รอบข้างและไม่สนใจใครทั้งนั้นฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีชื่อก็ได้ เวลาที่ ขอทานหรือว่าคนยากจนคนนั้นตายไป เทวดามารับเขาและนำเขาไปสู่อ้อมอกของอับราฮัม เป็นการ ตอบรับของพระเจ้า ความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อบุคคลที่ทุกข์ยาก ในเวลาเดียวกันเศรษฐี มีแต่พระเยซูเจ้าทรงระบุเพียงแค่ว่าหลังจากเขาตายแล้วถูกนำไปฝังอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นเป็นตัวประกอบเลยเพราะว่า ชีวิตของเขานั้น ในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่นั้นเขาทำตัวไร้ค่า หลังจากนั้น เมื่อสองคนที่อยู่ใน ชีวิตหลังความตายก็เกิดมี การเสวนากันขึ้น พระเยซูเจ้าทรงเล่าว่า เศรษฐีหลังจากที่เห็นลาซารัสมีความสุขในอ้อมอกของอับราฮัม ก็ร้องขอให้อับราฮัมส่งเศรษฐีมาช่วยเขาบ้าง ไม่ต้องอะไรมากมายแค่เพียงแต่ใช้ปลายนิ้วจุ่มน้ำแล้วมาหยดใส่ลิ้นที่แห้งผากของเขา อับราฮัมก็บอกด้วยความ เมตตาเรียกเขาเป็น ลูกว่า ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่นั้นเขาไม่ได้สนใจใคร และความไม่สนใจใครเนี่ย เป็นการทำให้เขาค่อยๆตัดตัวเองจากคนอื่น ฉะนั้นระหว่างเขา กับทางฝ่ายของลาซารัสมีเหวกว้างลึก ขวางกั้นอยู่ เหวในที่นี้ก็คือ ความเหินห่าง ซึ่งเศรษฐีเขาสร้างขึ้นมาด้วยความเฉยเมย ไม่สนใจใครวันหนึ่งวันหนึ่งแต่สนใจตัวเองค่อยๆตัดตนเองแล้วก็ นำตนเองออกห่างจากคนอื่นๆวันหนึ่งวันหนึ่งก็มีแต่ตัวเองเท่านั้นเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นเหวนี้จึงเป็นเหวหนึ่งซึ่งทำให้เขาไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงกับใครได้ หลังจากที่เขาจากโลกนี้ไปแล้ว ในเวลาเดียวกันเศรษฐีในเมื่อไม่สามารถที่จะได้ก็ยังคิดถึงพี่น้องอีก5 คน แล้วก็ขอร้องให้อับราฮัมส่ง ลาซารัสไปเตือน5 คนนั้น อับราฮัมก็บอกได้อย่างเดียวว่าไม่มีประโยชน์ที่จะคนตายคนหนึ่งจะกลับไปเตือนหากว่าเขามีชีวิตเช่นเดียวกับเศรษฐี ใช้ชีวิตวันหนึ่งวันหนึ่งหมกมุ่นอยู่กับตนเองนั้น ไม่มีใครสามารถช่วยได้ บุคคลที่สามารถช่วยได้ก็คือ บุคคลที่ พระเจ้าทรงส่งมาเพื่อประกาศ ให้เขาเชื่อประกาศกเชื่อโมเสสเพราะทุกสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้านั้นพระองค์เผยให้แล้วเพียงแต่พร้อมที่จะฟังและนำมาประยุกต์ใช้ แผนการของพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้า จึงอยู่ในพระคัมภีร์ในพระวาจาของพระเจ้า ที่บ่งบอกให้เห็นชัดว่าการที่พระองค์ทรง ให้ทุกอย่างในโลกนี้เพื่อมนุษย์จะได้มาในโลกนี้และดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างมีความสุขนั้น เป็นสิ่งที่มีความเพียงพอสำหรับทุกคน แต่บังเอิญที่มีใครบางคนมีโอกาสได้มากกว่า ส่วนบางคนก็มีโอกาสน้อยจึงได้น้อยกว่านั้นพระประสงค์ของพระองค์ก็คือแบ่งปัน แล้วก็ ช่วยกันและกันเพื่อจะสามารถทำให้ ชีวิตนั้นไม่ขัดสนจนเกินไป และนี่คือสิ่งที่พระวาจาของพระเจ้า ในอุปมาที่พระเยซูเจ้าทรง ประสงค์อยากจะบอกเรา พระองค์ทรงต้องการจะบอกเราว่า ทุกสิ่งที่เรามี ทุกสิ่งที่เราเป็นนั้น พระเจ้าพระผู้สร้างของเราทรงประสงค์ให้เราไม่เพียงแต่มีไว้สำหรับตนเองไม่เพียงแต่เป็นสำหรับตนเอง แต่พระประสงค์ของพระเจ้าก็คือในเมื่อพระองค์ทรงสร้างลูกของพระองค์เพื่อนพี่น้องของเราที่เป็นลูกของพระเจ้าและเป็นพี่เป็นน้องของเรานั้นมาร่วมชีวิตกับเราด้วยแล้ว สิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นพึงแบ่ง แล้วก็นำไปเติมเต็มชีวิตกันและกันเพราะนี่คือพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์จึง ไม่ทรงประสงค์อยากจะให้ในบริบทของสังคมทุกวันนี้ ในบรรดาลูกๆของพระองค์ยังมีคำว่าบางคนมีมาก มากจนเกินตัวเศรษฐีส่วนบางคนแทบไม่มีอะไรเลย คนยากจน พระองค์อยากจะให้ทุกคนนั้นมีความช่วยเหลือและพร้อมจะแบ่งปันกันและกันจนกระทั่งคำว่าเศรษฐี กับคนยากจนนั้นหายไปในชีวิตและการปฏิบัติของเราในแต่ละวัน